อาวุธของศรินดาเองก็หนักหน่วงเหมือนกันครับ นี่ครับแม่ตัดลำตัว ใช้ความได้เปรียบรูปร่าง ขยับเดิน เจอซ้ายเข้าไป
เดินครับ ต่อยหมัดต่อยขวา คือถ้ายืนคุยกันแบบนี้นี่ศรินดาบอกก็คุยได้ทั้งวัน เพราะว่ากว่าจะถึงตัวครับ ถึงตัวได้ก็จริงแต่รับแข้งซ้ายไปก่อนครับ
ศรินดานี่มีหมัดลำตัวครับคอยทิ่มเอาครับแม่วิ่งวิ่งเข้ามา โอ้นี่เจอความแข็งแกร่งครับของนักชกจากฝรั่งเศส วงในครับฟันศอก ขวางมาแล้วฟันทีหนึ่ง
เตะขวาต่อยหมัดครับรับอีกแล้วครับ
โอ้จะรอดไม่รอดครับ
แปะอยู่หลังเอลซ่าซะอีกครับศรินดาครับศอกครับหมัดครับ โอ้ไม่ยังไงครับ
ครับจะรอดไม่รอดมีหมัดตัดลำตัวแม่ลองต่อยหน้าบ้างไหมครับศรินดา ต่อยลำตัวไม่ได้ก็